คุณผู้ชมครับตอนนี้เราอยู่ที่บริษัทนพเก้าไทยแลนด์นะครับคุณผู้ชมครับหลายๆคนจะรู้จักในเรื่องของนพเก้าก็จะเป็นเรื่องของชานพเก้าแล้วดังมากเลยแต่อันนี้ครับผมสงสัยครับไหนๆก็ไหนๆแล้วทำไมจากชาแล้วจู่ๆไปทำเรื่องของเนี่ยมันเป็นน้ำหอมใช่ไหมครับเนี่ย
ค่ะ
นี่เรียกว่าน้ำหอมอะไรครับ
เป็นน้ำหอมสายมูของนพเก้าค่ะ
ยังไงครับครูพี่พร
จริงน้ำหอมก็เป็นน้ำหอมทั่วๆไปนะคะแต่ว่าของเราพิเศษตรงที่ว่าไม่มีแอลกอฮอล์นะคะ
ครับ
แล้วก็เป็น aromatherapy ก็คือใช้แล้วผ่อนคลายหลับสบายแต่ถามว่าทำไมถึงตั้งชื่อว่าเป็นน้ำหอมสายมู
อ๋อ ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะเรานำมาแทนดอกไม้ธูปเทียนอะ
ครับ
แล้วหลายๆสถานที่ตอนนี้ไม่ให้จุดธูปแล้วนะคะ
ครับ
เราจึงเอาน้ำหอมมาแทนเลยมาแทน
ก็คือใช้กลิ่นหอมเป็นอามิสบูชาแต่ที่มากกว่านั้นคุณผู้ชมครับคือผมเคยดูไลฟ์ของทางครูพี่พรวนแล้วเงินเข้า
ค่ะคือจริงๆแล้วต้องบอกแบบนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะทุกคนคือตรงนี้จริงๆเราอะเริ่มจากคนไม่เชื่อมาก่อนพอดีว่าเราอะค่ะไปเจอคาถาบทหนึ่งคาถาบทนี้เราได้มาจากครูบาอาจารย์
ครับ ครับ
นะคะเราก็เลยเอามาผนวกกันเองอะค่ะเราก็ปรึกษาครูบาอาจารย์ว่าเราสามารถใช้คาถาร่วมกับสิ่งที่เราทำขึ้นมาเนี้ยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็ลองวนที่มือเพราะว่ามืออะค่ะลายมือคนเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยๆทีนี้เราก็เห็นเขาไปสักลายมือ
ครับ
เพื่อจะเปลี่ยนดวงบ้างอะไรบ้าง
เออ
เราคิดว่าถ้าง่ายกว่านั้นมีไหมเราเอาบทคาถามาแล้วมาบวกกับน้ำหอมเราแล้ววนลายมือเลยใส่ไปในเส้นลายมือเลยให้ดวงมันเปลี่ยนไปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะนะโมก่อนเลย3จบพุทธังนำมาเงินธัมมังนำมาทองสังฆังนำมาของเอหิมะมะเพ่งเพ่งพาพาหาหาลือลือรวยรวยเราก็วนแบบนี้เลยค่ะแล้วก็อธิษฐานเลยค่ะขอให้เงินหลั่งไหลเข้ามาหาเราทุกทิศทางขอให้มีลูกค้าขอให้เงินทองที่มีมากมายบนโลกใบนี้ค่ะหลั่งไหลมาหาเราไม่ขาดสายแบบนี้ค่ะแล้วก็เรียกเขาเข้ามาอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้
แล้วเราก็พรมเลยค่ะแบบนี้ค่ะพรมเลยเพราะว่าอันนี้ค่ะคือเราเหมือนอวยพรตัวเองขอพรให้ตัวเองอย่างเงี้ยค่ะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลจริงๆนะคะ
ไม่ โอ้ผมเลยอ๋อ ครับ ครับ
ทำยังไงจะให้เราเชื่อเพราะเราเป็นคนไม่เชื่อเราจดเลยค่ะว่าวันนี้ค่ะเป็นวันแรกที่เราพรมน้ำหอมเราก็จดเลยค่ะว่าเฮ้ยวันที่เท่านี้ปีนี้เดือนนี้อย่างเงี้ยค่ะเราพรมน้ำหอมคอยดูซิว่าเงินจะเข้าเราจริงไหมปรากฏว่า พอเราทำอะค่ะเรื่องน่ามหัศจรรย์มันก็เกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะอย่างเช่นอย่างที่เคยเล่าให้ฟังอะค่ะว่าเราซื้อบ้านแล้วเราทำประกันครั้งแรกอย่างเงี้ยค่ะอยู่ๆอะค่ะครบ10 ปีเงินคืนกลับเรามาในช่วงจังหวะ
อืม
แบบ
หลังจากที่เราพุทธังนำมาเงิน
ใช่อย่างเงี้ยค่ะใช่แล้วเราก็จดเลยค่ะว่าเกือบ500,000บ้าง700,000บ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลายคนอาจจะบอกว่ามันฟลุกเห็นไหมพอเราเล่าแบบเนี้ยค่ะหลายคนก็จะคิดหลายแบบว่ามันฟลุก
เออเออ ครับ ครับ
เฮ้ย
แนะนำว่าให้ลองแนะนำว่าให้ลอง
แนะนำว่าให้ลองเห็นไหมเข้าจริง
เฮ้ย เฮ้ย
อะไรอ่ะ
พูดเล่นไป
ไอ้ โอ้
เอ
เอาละครับคุณผู้ชมครับ
เอาสิ เอาสิ
ลองดู
นี่ขนาดอยู่ข้างๆไม่ได้วนอยู่ข้างๆรับอานิสงส์จากเขา
ลองดู เอออยู่ข้างๆแล้วถ้าเกิดวนเองจะขนาดไหนโปรดใช้วิจารณญาณอย่างเดียวคือแนะนำว่าให้ลองดูนะครับสามารถสั่งซื้อได้ตามนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ